สี่ สาเหตุระบบเผาผลาญพังขังไขมันในร่างกาย ใครเป็นบ้าง กินน้อยนะ แต่น้ำหนักไม่ลดเลย มารวมตัวกันตรงนี้ อาจเป็นเพราะสาเหตุเหล่านี้ที่ทำให้ระบบเผาผลาญพัง และทำให้ขังไขมันไว้ในร่างกาย การอดอาหารเหมือนกายเราผอมลง แต่จริงๆแล้วเป็นภาพลวงตาในระยะสั้น เพราะจะทำให้ร่างกายเราไม่สามารถกลับมาทานอาหารแบบปกติได้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราผิดปกติ ความเครียด ความเครียดนี่แหละ ที่จะส่งผลให้ไทรอยด์ของเราผลิตฮอร์โมนออกมาผิดปกติ ซึ่งจะส่งผลให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ไม่ดี การขาดไทรอยด์ฮอร์โมน ไทรอยด์ฮอร์โมนจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเพิ่มขึ้นได้ดี ถ้าเกิดว่าขาดไทรอยด์ฮอร์โมนแล้ว ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเรามีประสิทธิภาพลดลง สารเคมีและอาหารตกค้างในร่างกาย อันนี้เป็นตัวชัดเจนเลย ถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และก็ไม่ได้รับการขับถ่ายออกทุกวัน ก็จะทำให้ร่างกายเราตกค้างไปด้วยไขมันที่ไม่ดี และจะทำให้สุขภาพของเราไม่ดีตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ กินอาหารที่มีประโยชน์ ขับถ่ายทุกๆวัน เพื่อระบบเผาผลาญที่ดีของร่างกายเรากันนะคะ